ดีค่ะ วันนี้มาพบกับกุลศรีสุวรรณโกลด์แอนด์จิวเวลรี่ประตูช้างเผือกนะคะ วันนี้นะคะได้นำแหวนแฟชั่นน่ารักน่ารักน้ำหนักครึ่งสลึงมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แรกก็จะเป็นแบบลักษณะหน้ากว้างนิดหน่อย แล้วก็ประดับด้วยพลอยซีซัดสองเม็ดค่ะ นี่นะคะน่ารักมากค่ะ ตัวขาแหวนก็จะแน่นนะคะ ไม่โปร่งค่ะ นี่นะคะ พอใส่ที่จริงลักษณะของเขามันจะเป็นออกหน้ากว้างนะคะ แต่เวลาใส่แล้วมันพอดีนะคะ มันไม่ได้ดูใหญ่อลังการมากค่ะ แต่ว่าคือลายนี้แนะนำเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับซื้อเป็นของขวัญนะคะ ให้แฟนหรือว่าเป็นซื้อใส่เองก็ได้นะคะ วงต่อมาก็จะเป็นแบบลาย infinity พ่นทรายสลับด้วยชุบทองคำขาวตัดลาย ขาแหวนก็แข็งแรงนะคะ แต่ที่บอกไปทุกวงก็คืออยู่กับที่คนใส่ครั้งเนาะว่าแบบบางคนอาจจะแบบใส่โป่งแล้วไม่เป็นอะไรนะคะ บางคนใส่ตันแล้วอาจจะมีเบี้ยวนิดหน่อย ก็คืออยู่ที่คนใส่แล้วก็การใช้งานอีกครั้งนะคะ ลายนี้เรียบหรูน่ารักมากนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถแคปรูปแล้วสอบถามที่ Inbox หรือ ไลน์ ได้เลยนะคะ ทุกอย่างลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะ วงต่อมาก็จะเป็นแบบลายหัวใจสีดวงนะคะ ลายนี้ค่อนข้างโปร่งนิดหน่อยค่ะ เนื่องจากที่ตัวแหวนออกกลวงๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไซส์ค่อนข้างใหญ่พอมาเทียบกับน้ำหนักแล้ว วงนี้ก็จะค่อนข้างโปร่งค่ะ แล้วก็แนะนำสำหรับลูกค้าที่ใส่ออกงานใส่ถ่ายรูปเก๋ๆได้นะคะ แต่ไม่แนะนำใส่ติดนิ้วตลอดเวลาค่ะ มาต่อกันที่ลายนี้นะคะ น่ารักมากค่ะ จะเป็นลายผีเสื้อลงยาสีพาสเทล แบบนี้จะมีสองสีนะคะ จะมีสีชมพูกับสีฟ้าเนาะ ลายนี้คือน่ารักมากนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ เนื่องจากที่ตัวแหวนนะคะ จะเป็นลายเกลี้ยงค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ทุกอย่างลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิปค่ะ นี่นะคะจะซื้อเป็นของขวัญเนื่องในโอกาสแบบวันเด็กนะคะ วันวาเลนไทน์ หรือว่าซื้อเป็นของขวัญให้แบบลูกให้หลาน ใส่เองน่ารักก็ได้นะคะ วงต่อมาก็จะเป็นลายผีเสื้อเช่นกันค่ะ ลายผีเสื้อนี้มาแรงมากนะคะทุกคน ลายนี้จะออกโป่งนิดหน่อยเนาะ เหมาะกับสำหรับแบบซื้อเป็นของขวัญนะคะ เพราะว่าวงแบบดูใหญ่นะคะ แล้วก็น่ารักอีกด้วยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่แบบสนใจออมทองกับร้านเราก็สามารถมาออมได้เลยนะคะ เป็นแบบออนไลน์หรือว่าจะเป็นแบบหน้าร้านนะคะ ก็ออมครบรับทองนะ วงนี้นะคะน่ารักอีกแล้วค่ะทุกคน คือเดี๋ยวนี้ลายแบบมาใหม่น่ารักมากนะคะ แล้วก็สีพาสเทลก็มาแรงด้วยค่ะ วงนี้จะเป็นลายหัวใจสีพาสเทลนะคะ เป็นสีชมพูและขาวนะคะ แล้วก็ขาแหวนจะเป็นแบบ ตันนะคะ จะเป็นแบบลายเกลี้ยงค่ะ แข็งแรงนะทุกคน คือซื้อให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะ เพราะว่ามันแข็งแรงไม่ต้องกลัวบุบไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ แต่อยู่กับที่คนใส่ครั้งเนาะ สนใจแคปรูป inbox ได้เลยค่ะ ลายต่อมาก็จะเป็นลายดอกไม้ฉีดนะทุกคน แล้วก็ตัวขาแหวนทุกคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยมันดูเล็กมันดูไม่แข็งแรง แต่แข็งแรงนะคะทุกคนจะเป็นลายแบบขัดทรายนะคะ วงเล็กๆแบบนี้แหละค่ะทุกคนแข็งแรงเนาะส่วนมากนะคะ ก็จะมีเป็นดอกไม้ฉีดตรงกลางนะคะ ใครสนใจแบบแนวดอกไม้แบบนี้ก็สอบถาม inbox ได้เลยนะคะ ดอกไม้มีหลากหลายลายมากค่ะ วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบออกแหวนหน้ากว้างนะคะ แล้วก็ประดับด้วยดาวสามดวงนะคะ ลายนี้น่ารักเหมือนกันนะ คือพวกแหวนงานหน้ากว้างครึ่งสลึงคือแนะนำมากนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ใหญ่ไม่อลังการเกินนะคะ ใส่ทุกวันติดนิ้วได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าคือพอใส่แล้วมันออกแบบน่ารักนะคะ มันไม่ได้แบบอลังการใหญ่เกินนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ